อันนะคะ อันนี้จะมาสาธิตอะค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรนะ ตะกร้า
ถุงเก็บ
ถุงเก็บสำหรับ ไม่ให้ทุเรียนมันบอบช้ำอะค่ะ หมายความว่าตรงไหนในส่วนของกิ่งที่เราไม่ถึงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นว่าจะใช้แบบไหน
ใช้แบบนี้เอาสอดไปนี่ สอดไปนี่ใช่ไหมให้มันพาด ให้เชือกมันพาดแล้ว พยายามเอาใส่ลูก ใส่ลูกนี้ก็ได้
อ่ะเลือกเอาค่ะว่าจะเอาลูกไหน
ใส่ลูกนี้เสร็จใช่ไหม
แล้วก็ดึงเชือก
ดึงมาอยู่ในลูกใช่ไหม จะมีตะขอคมอีกอันนึงเกาะ
จะมีตะขอคม น้องโบมีทำท่าแบบ
แม่
จิก
เกาะเสร็จแล้วนี้ก็จะเลื่อน สมมติว่าลงมาแล้วใช่ไหมคะแต่ลูกนี้ไม่ตัดแล้วค่ะหลายร้อย
ยังไม่ตัดค่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ อันนี้คือสาธิตเฉยๆค่ะ example นะคะ
สมมติว่าทุเรียนลงลูกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกันนะ มันตกปุ๊บลงมาแล้วเนี่ย มันตกมาในนี้ใช่ไหม เราก็จะปล่อยเชือก
มันก็อยู่ในถุงอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดึงปล่อยเชือกลง
ทุเรียน
ค่ะ
อยู่ในลูกนี้ใช่ไหมเราก็ปล่อยเชือก อันนี้มัน <laughs> หย่อนมันลงมาถ้ามีน้ำหนักแล้วมันจะลงมาเอง
ค่อยๆปล่อย คืออันนี้คือก็คือสาธิตนะคะ คือมันไม่ได้มีลูกทุเรียนอยู่ข้างใน มันเลยต้องพยายามดึงช่วยอะค่ะ เพราะแต่ถ้าว่ามันมีลูกทุเรียนอยู่นี้แล้วอะ
มันมีน้ำหนักมันจะลงมาเอง
มันมีน้ำหนักแล้วมันก็จะค่อยๆไหลหย่อนลงมาหย่อนลงมาแล้วเราก็ แค่นี้ค่ะ
ไอหินใส่ในสาธิตหนัก